ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกหก เวลา เก้านาฬิกา นายสถาพร ศรีวันชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายคำเบา คำหงสา สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนางสาวรดาณัฐ อุปนิชากร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก โดยมีนายสมชาย ลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในการประชุม เพื่อกำหนดแนวทางช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำ โดยสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมกำหนดต้นทุนการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำ สองแนวทาง ดังนี้ หนึ่ง เสนอให้รัฐบาลเจรจากับผู้ประกอบการให้รับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในราคากิโลกรัมละ สิบสอง บาท สอง ขอให้รัฐบาลมีมาตรการและนโยบายช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ราคาจุดรับซื้อหกบาทจริงหักค่าใช้จ่ายที่เกษตรกรได้คือสี่บาทครึ่งถึงหกบาทนะโดยเฉลี่ยห้า ห้าบาทกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ทาง เกษตรกรและคณะในประชุมในวันนี้ขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่ามีมีจุดรับซื้อของรัฐบาลเนี่ยที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในราคาไม่ต่ำกว่า สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม เราเราวิเคราะห์ออกมาเนาะว่าอ้างอิงมาว่าในจุดที่เราถกเถียงกันกับต้นทุนเมื่อกี้หกบาทกว่าแต่จริงๆเราได้ได้อย่างที่ว่า
อันราคาสิบสองบาทคนที่ได้ก็คือพ่อค้าคนกลางครับแต่แน่ๆคืออยากร้อยเปอร์เซ็นต์เกษตรกรคือพันบาทต่อไร่นี่ความฝันที่
สภาเกษตรกรแจ้งแนวทางในการกำหนดกำหนดแนวทางช่วยเหลือและแก้ปัญหา ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำนะครับที่ประชุมได้ได้พิจารณาแล้วมีมติโดยโดยสรุปนะครับก็คือ เห็นควรมีหนังสือถึงปลัดกระทรวงพาณิชย์และปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งแนวทางการแก้ไขปัญหา ราคาข้าวโพดตกต่ำของจังหวัดแม่ฮ่องสอนสองข้อนะหนึ่งข้อหนึ่งก็คือ ประสานโรงงานอาหารสัตว์นะฮะให้ให้รับซื้อราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณความชื้น สิบสี่จุดห้า ณ หน้าโรงงานในราคากิโลกรัมไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสิบสองบาทนะครับข้อสองก็ ขอให้รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในด้าน ลดต้นทุนการผลิตนะครับช่วยเหลือเกษตรกรด้านการผลิตในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน คนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ตามทะเบียนเกษตรกรที่ที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนประมาณนี้ครับ